ก่อนอื่นเลยนะครับเดี๋ยวผมขอเริ่มต้นที่ทาง ProShares กันก่อนเลยละกันนะครับเพื่อนๆก็ล่าสุดนะฮะมีในเรื่องของเม็ดเงินต่างๆหลั่งไหลเข้าไปในกอง ETF ของ ProShares เนี่ยที่เป็น Future ETF นะก็คือเป็น ETF ที่ไม่ได้เป็น Spot หรือว่า ETF ที่ไม่ได้จะต้องมี Bitcoin ที่เป็น Bitcoin จริงๆเนี่ยอยู่นั่นเองนะครับหรือว่า อยู่บนในเรื่องของตัวสัญญา future นั่นเองนะซึ่งโอเคหลายคนอาจจะไม่ค่อยชื่นชอบนะครับแต่มีก็ดีนะเพื่อนๆนะเพราะว่าตัว Future ETF เนี่ยทางสหรัฐได้ approve มาตั้งแต่ตอนปีที่แล้วแล้วนะฮะแต่โอเคปีนี้ก็ต้องมาลุ้นว่า Spot ETF ที่ไม่ใช่เป็น Future เนี่ย จะ approve กันได้หรือไม่นะครับแต่ที่แน่ตอนนี้ไม่รู้ว่าคนกำลังใจร้อนอะไรกันหรือเปล่านะครับต่อให้ Spot ETF ยังไม่ได้ approve แต่ก็ดูเหมือนว่า Future ETF มีเม็ดเงินต่างๆหลากหลายเข้ามาในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาที่ราคาพัมขึ้นมาอย่างผินหูพิตาในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเนาะพัมขึ้นไปกว่าเราๆเกือบๆ 2,000 ล้านบาทเพื่อนๆหรือว่า 65 ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐในกองนี้นะครับซึ่งตัว trigger เนี่ยก็คือ BITO นั่นเองนะครับซึ่งสูงที่สุดนับตั้งแต่ในช่วงเดือนเมษาที่ผ่านมานะซึ่งช่วงนั้นเนี่ยอยู่ที่ 40 ล้านเหรียญนะครับในขณะนี้หรือว่าในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาปาเข้าไป 65 ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐนะครับถือว่า all time high ในปีนี้นะครับยังไงก็ต้องขอแสดงความยินดีกับแฟนๆคริปโตที่ถือกันมานานเนาะหรือว่าอาจจะแบบซื้อในหลุมทันนะครับในช่วงที่เกิดวิกฤต FTX ในช่วงที่คนกลัวมากๆ Bitcoin ลงไป 16,000 เนี่ยช่วง FTX collapse เนี่ยโอเคถ้ามีคนใจกล้าก็น่าจะอิ่มๆนะครับเพราะว่าขึ้นมาราวๆ 100% แล้วนั่นเองนะครับยังไงก็ต้องขอแสดงความยินดีด้วยนะแต่ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นมีแผนวางเอาไว้ให้เรียบร้อยแล้วกันนะครับยังไงไม่ประมาทนะมันขึ้นแรงมันอาจที่จะลงแรงก็เป็นไปได้เพื่อนๆนะไม่มีใครรู้อนาคตอยู่แล้วนะครับก็ต้องขอบคุณข้อมูลจากทางคุณอีริกกันด้วยนะฮะถือว่าเป็นอีกหนึ่งเจ้าพ่อเนาะหรือว่า คนที่เน้นในเรื่องของข้อมูลที่เกี่ยวกับ ETF นะครับจากทาง Bloomberg นะเข้าไปติดตามกันได้นั่นเองนะครับทั้งเขียวปัด เขียวฟินเลยนะฮะในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะทีนี้ต่อมานะครับเดี๋ยวเราไปดูที่ทาง Future ETF Leverage กันบ้างนะครับเพื่อนๆหรือว่า ETF ที่เป็น Future ETF นะสำหรับ Bitcoin นะครับแต่อันนี้คูณ2นะครับเพื่อนๆซึ่งก็จะใช้ชื่อว่า BITX นั่นเองนะครับซึ่งผ่านกลต.เรียบร้อยแล้วและเตรียมที่จะให้เทรดในวันที่ 27 นี้เพื่อนๆนะก็เลยเรียกว่าถ้าเป็น ETF ที่เป็น Future เนี่ยไม่มีปัญหานะครับกลต.เขาไม่ได้ว่าอะไรนะครับคูณ 2 ก็จัดไปนะครับนะแต่ถ้าเป็น spot เนี่ยยังไม่มานะครับนะก็รอลุ้นกันต่อไปแล้วกันว่าปีนี้จะมาหรือไม่นะครับแต่ถ้า BlackRock ยื่นขอเนี่ยหรือว่ารายใหญ่ต่างๆที่ได้ยื่นขอในณขณะนี้ก็มีโอกาสแล้วกันเนาะไม่ว่าจะเป็นทาง BlackRock Fidelity Charles Schwab นะครับก็จะสังเกตเลยว่ารายใหญ่ต่างๆค่อนข้างที่จะให้ความสำคัญมีมุมมองที่ดีต่อ Bitcoin ว่า Bitcoin เป็นอีกหนึ่ง asset class นะครับก็ต้องรอดูว่าทางท่านประธานกลต.นะครับหรือว่ากลต.สหรัฐท่านจะว่ายังไงนะครับอันนี้ก็รอลุ้นกันต่อไปแล้วกันนะครับแต่ที่แน่ๆเนี่ยรายใหญ่ต่างๆนะเพราะว่าล่าสุดก็มีทาง HSBC หรือว่าแบงค์ที่ใหญ่ที่สุดที่ทางฮ่องกงตอนนี้ก็อนุมัตินะครับให้สามารถที่จะยื่นข้อเสนอให้กับทางลูกค้าซื้อขาย Bitcoin แล้วก็ Ethereum ETF ได้แล้วในขณะนี้แต่ก็ไม่ได้แปลกใจอะไรเนาะเพราะว่าทางฝั่งเอเชียของเราค่อนข้าง friendly อยู่แล้วเพื่อนๆนะกับโลกคริปโตนะครับแต่ถ้านะรอลุ้นทางฝั่งสหรัฐเพราะว่าต้องยอมรับว่าฝั่งสหรัฐเขาเงินค่อนข้างใหญ่เพื่อนๆนะก็สามารถที่จะ move ตลาดได้เป็นอย่างดีแล้วกันเอาประมาณนั้นแล้วกันเนาะแต่ตอนนี้ฝั่งเอเชียเนี่ยถือว่าโอเคนะครับแต่ทางฝั่งสหรัฐ ยังไม่ได้จะ happy อะไรมากมายนักนะครับแต่ก็ต้องรอดูนะเพราะว่า BlackRock มาแล้วในขณะนี้นะครับซึ่ง BlackRock เนี่ยมี asset เยอะมากๆเพื่อนๆเป็น 10 10 ล้านเหรียญนะซึ่งถ้าเราดูนะครับคุณวิล คลเมนเตอร์ได้ แจกกาวอยู่พอสมควรไม่ว่าจะเป็นทาง HSBC BlackRock Fidelity Charles Schwab เนี่ยมี asset ที่ดูแลเนี่ยปาเข้าไป 25 ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐนะฮะซึ่ง Bitcoin ตอนนี้มี Market Cap อยู่ที่ 600,000 เองอะถือว่าน้อยมากๆนึกสภาพเพื่อนๆรายใหญ่เนี่ยเขามี asset รวมกัน 25 ล้านล้านอันนี้แค่ 600,000นะถือว่าน้อยมากนะแต่ก็ฉะนั้นอย่าไปกาวกันว่าแบบเฮ้ยโอ้โหทางรายใหญ่ต่างๆเหล่านั้นเขาจะ allocate หรือว่าเปลี่ยนเงินมาซื้อ Bitcoin หมดคงไม่ใช่อย่างนั้นนะครับก็คงแค่จะสรรปันส่วนส่วนเล็กส่วนน้อยอาจจะเปอร์เซ็นต์ครึ่งเปอร์เซ็นต์อะไรแบบนี้นะเพื่อที่จะกระจายความเสี่ยงมาอย่าง Bitcoin นะครับซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้น ผมมองว่าแค่ 1% หรือว่าแค่ 0.5% หรือว่าไม่กี่เปอร์เซ็นต์เนี่ยมันก็สามารถที่จะขับเคลื่อนตลาดได้แล้วนั่นแหละนะครับเพราะว่าต้องยอมรับว่า Bitcoin ที่ก็มีมาเป็น10 ปีเนาะแต่ถามว่าใหญ่ไหมพูดกันตามตรงก็เล็กมากๆอยู่ในขณะนี้นะครับถ้าเทียบกับทองคำนะทองคำเนี่ยปาเข้าไป12 trillion เพื่อนๆ Bitcoin 600,000 หรือว่าพูดง่ายๆแล้วว่าทองคำ12 ล้านนะ Bitcoin อยู่ที่ 600,000 เองนะครับนะล้านล้านนะอันนี้ 600,000 ล้านนะครับถือว่าค่อนข้างน้อยถ้าเทียบกับพี่ใหญ่ทองคำนะครับก็ต้องรอดูกันต่อไปว่าเม็ดเงินต่างๆที่อาจจะ allocate มานิดๆหน่อยๆเนี่ยมันจะส่งผลมากน้อยแค่ไหนต่อ Bitcoin นั่นเองนะครับต่อมาเดี๋ยวเราไปดูข้อมูลของทางคุณชาลีกันบ้างนะครับถือว่าเป็นหนึ่งนักวิเคราะห์ชื่อดังเลยนะเข้าไปติดตามกันได้นะครับข้อมูลของพี่ธนีดีมากๆเลยนะครับนะก็ได้เอาข้อมูลในเรื่องของ Bitcoin Year to Date Return นะครับหรือว่าพูดง่ายๆเลยว่าตั้งแต่ต้นปีเนี่ย Bitcoin พัมขึ้นมากว่า 85% ในขณะนี้นะครับจาก 16,000 ขึ้นมา 30,000 ในตอนนี้นะครับเพื่อนๆซึ่งถ้าเราดูเนาะปกติแล้ว Bitcoin มันก็จะมีไซเคิลของมันเนาะเรียกได้ว่าพอปีไหนแดงเนี่ยมันมักที่จะตามด้วยความเขียวขจีใน 3 ปีถัดมาเพื่อนๆนะถ้าเราดูต่อปี 2014 ลดลงไป 58% เนาะปี 2015 ขึ้นมา 35% ปี 2016 ขึ้นมา 125% ปี 2017 ขึ้นมา 1,300% นะครับปี 2018 ร่วงลงไป 73% แล้วก็ขึ้นมา 3 ปีติดนะครับซึ่งตอนปี 2022 ถือว่าเป็นปีที่ฮาร์โหด กับชาวคริปโตมากๆนะครับไม่รู้ว่าใครอยู่ในตอนปี 2022 มาถ้าใครอยู่ก็ชูมือกันหน่อยมาชูมือมากันหน่อยละกันนะฮะ แต่โอเคปี 2022 ลงไปถึง 65% เนาะซึ่งก็ต้องรอดูว่าปีนี้จะเป็นความเขียวขจีเหมือนอย่างรอบก่อนๆได้หรือไม่นะครับนะเพื่อนๆนะรอดูกันต่อไปนะครับแต่ที่แน่ๆเนี่ยในเรื่องของ Exchange Whale Ratio นะครับหรือว่าพูดง่ายๆหรือว่า Whale ต่างๆที่ถือ Bitcoin อยู่ใน Exchange ในขณะนี้เตรียมจะดั้มใส่เราเนี่ย มีอาการเป็นยังไงกันบ้าง หรือว่ามีจำนวนเท่าไหร่นะครับ ซึ่งถ้าเราดูเนาะมัน drop ลงมาหรือว่ามันแทบจะเหือดหาย หรือว่าลงไปค่อนข้างเยอะในณขณะนี้นะครับ พูดในอีกแง่หนึ่งภาษาชาวบ้านก็คือ คนที่ถือ Bitcoin ใน Exchange เตรียมจะ dump เนี่ยออกไปจาก Exchange หรือว่าถอนออกไปแล้วนั่นแหละ หรือว่าพูดง่ายๆหรือว่ายังไม่มีคนที่เตรียมจะ dump ใส่เราเพื่อนๆหรือว่ายังไม่มีคนที่แบบเป็น whale ที่แบบมี Bitcoin อยู่ใน Exchange เยอะเพราะว่าปกติแล้ว whale เจ้าใหญ่ต่างๆเนี่ยเขาจะไม่ค่อยชอบถือ Bitcoin ใน Exchange อยู่แล้วเนาะก็จะคือก็จะเก็บไว้ใน Hardware Wallet not your key not your coin นั่นแหละนะครับนะซึ่งในขณะนี้ Whale Ratio มันลดลงไปค่อนข้างเยอะเพื่อนๆ เหมือนกับในช่วงตอนเดือน November ตอนช่วงที่ FTX มีปัญหานั่นแหละนะครับพอ FTX มีปัญหา collapse พังปุ๊บ หลายคนตื่นตระหนกตกใจ panic ขายกระจุยเลยถูกต้องไหมแต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือ whale ต่างๆ ก็หอบ Bitcoin ออกไปจาก Exchange ด้วยเช่นเดียวกันในตอนปี 2022 ในช่วงเดือน November วิกฤต FTX นั่นเองนะครับ ซึ่งครั้งนี้ก็เกิดขึ้นแล้วในณขณะนี้นะครับนะก็ต้องรอดูกันต่อไปว่าช่วงเวลาที่ Whale Ratio เนี่ยมัน drop ลงไปเรื่อยๆ drop ลงไปเรื่อยๆ แบบนี้ จะส่งผลมากน้อยแค่ไหนต่อ Bitcoin นะฮะนี่ผมก็คงจะตอบไม่ได้นะครับ คุณโทมัสบอกว่าเป็น Smart Money นะฮะก็ถือว่าต้องรอดูกันต่อไปแล้วกันนะว่า Smart Money จะคิดผิดหรือว่าคิดถูกนะฮะแต่ส่วนใหญ่ก็คงจะมีลุ้นแล้วกันนะ คงจะไม่บอกว่าถูกหรือว่าไม่ถูกนะฮะคงจะมีลุ้นแล้วกันนะครับ ทีนี้จะเราไปดูในเรื่องของ chart week เกี่ยวกับ Bitcoin กันบ้างนะครับ ในชาร์ตของทาง Gaussian Channel นะครับนะก็ถือว่าในขณะนี้ chart week ตอนนี้ปิดแท่งเขียวในวันจันทร์ หรือว่าเมื่อวานนี้ที่ผ่านมานะครับถือว่าฟินเลยนะเพื่อนๆ ปิดแท่งเทียนเขียวเต็มแท่งหล่อๆในณขณะนี้นะครับซึ่งเป็นครั้งแรกเพื่อนๆนะเป็นครั้งแรกในรอบกี่ปีเดี๋ยวผมขอดูซิที่ราคาบิตคอยสามารถปิดอยู่เหนือเส้น Gaussian Channel นี้ได้นะครับเป็นระยะเวลา 539 วันเพื่อนๆ โอ้โห ปีกว่านะฮะที่ราคาบิตคอยเนี่ยปิดอยู่เหนือตัวGaussian Channel นี้ได้นะครับ ซึ่งถ้าเราดูนะเมื่อไหร่ก็ตามที่มันปิดอยู่เหนือเส้นนี้ได้เมื่อไหร่เนี่ย ถ้าเราดูนะย้อนกลับไปตอนปี 2019 เพื่อนๆ บิตคอยขึ้นมากี่เปอร์เซ็นต์ฮะ 78%ย้อนกลับไปตอนปี 2000เตอร์2015 บิตคอยขึ้นไปกี่เปอร์เซ็นต์ครับ 28%ย้อนกลับไปในตอนปี 2012 บิตคอยขึ้นมาอยู่เหนือ ตัว indicator นี้ได้ บิตคอยขึ้นมา 80%หรือว่าพูดง่ายๆหรือว่า 80% 30%ครั้งนี้จะเท่าไหร่นะครับเพื่อนๆนะคงจะตอบไม่ได้นะครับเพื่อนๆก็ต้องรอดูกันต่อไปว่ารอบนี้ กับ 3 รอบที่ผ่านมาเนี่ยมันจะแตกต่างกันหรือไม่นะครับอันนี้คงจะพูดยากรอดูกันต่อไปแล้วกันนะครับเพื่อนๆนะว่าอดีตจะส่งผลหรือว่าอดีต จะถูกทำซ้ำๆในเร็วๆนี้หรือไม่นะครับเพื่อนๆคิดเห็นกันยังไงมองกันยังไงก็ลองคอมเมนต์แบ่งปันกันมาได้นะครับประกอบกับถ้าเราดูในเรื่องของข้อมูลจากทางคุณเอลคริปโตภูมินะฮะหรือว่า DXY เพื่อนๆหรือว่า Dollar Index Chart Week เหมือนกันนะในขณะนี้ถ้าเราดูในส่วนของตัว Gaussian Channel เหมือนกันนะครับ ถ้าเราดูนะ DXY นะครับ จะสังเกตว่าสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรเพื่อนๆ Bitcoin เขียวถูกต้องไหม Bitcoin เริ่มเขียว แต่ DXY หรือว่า Dixie ตอนนี้แดงเรียบร้อยนะครับ แดงเรียบร้อยก็หมายความว่าตอนนี้มีโอกาสเป็นขาลงแล้วหรือไม่สำหรับในเรื่องของ DXY หรือว่า Dollar Index นะครับ ถ้าเราดูมันเพิ่งได้ยามาแดงเพื่อนๆในตอนนี้นะ ถือว่ามีลุ้นอยู่พอสมควรและการรอดูกันต่อไปว่า Dixie หรือว่า DXY จะลงได้หรือไม่ ซึ่งถ้าเราดู correlation ของ Bitcoin แล้วก็ Dixie นะครับ จะสังเกตว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่ Bitcoin ลงเนี่ย DXY ขึ้นหรือว่าดอลลาร์จะแข็งขึ้นนะครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่ Dollar Index ลง Bitcoin ก็เตรียมที่จะขึ้นหรือไม่นะเพื่อนๆ อันนี้ก็ต้องไปว่ากันรอดูกันต่อไปนะครับ แต่ในอดีตเนี่ยมันมักที่จะเป็นแบบนี้เพื่อนๆ หรือว่าพูดง่ายๆหรือว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่ดอลลาร์อ่อน เงินเนี่ยจะเริ่มไหลออกจากดอลลาร์และไปซื้อสินทรัพย์เสี่ยงต่างๆ ซึ่ง Bitcoin ก็จะได้รับอานิสงส์จากสิ่งต่างๆ เหล่านั้นนั่นเองนะครับ ต่อมาเดี๋ยวเราไปดูสภาพคล่องจากทางฝั่งจีนกันบ้างนะครับเพื่อนๆ ก็ถือว่าในขณะนี้เริ่มที่จะมีการพัมขึ้นมาอยู่บ้างบางส่วนเนาะสำหรับสภาพคล่องจากทางฝั่ง mainland หรือว่าฝั่งจีนนั่นเองนะครับ ซึ่งเมื่อไหร่ก็ตามที่จีนอัดฉีดขึ้นมาเนี่ยถ้าเราดูนะตอนช่วงตอนปี 2020 อัดฉีดหลังโควิด จะสังเกตว่า Bitcoin ก็พัมขึ้นไปอย่างรุนแรงในช่วงที่ผ่านมาเนาะรวมถึงช่วงปลายปี 2021 นะครับหรือว่า bull run รอบสุดท้ายนั่นแหละนะครับมีการอัดฉีดจากทางฝั่งจีนขึ้นมาปุ๊บ Bitcoin ก็พัมขึ้นมากว่า 130% นะฮะ แล้วก็รอบนี้เพื่อนๆรอบนี้ก็มีสัญญาณที่ดีแล้วกันเนาะสำหรับการอัดฉีดเม็ดเงินจากทางฝั่งจีนนั่นเองนะครับตอนนี้ Bitcoin ก็ขึ้นมากว่า 98% นะซึ่งถ้ามันเป็น bull run จริงๆเนี่ยมันคงที่จะไม่หยุดอยู่แค่ 98% หรอกนะสมมติถ้าเราเปรียบเทียบกับในตอนปี 2020 นะครับในขณะนั้นเวลา ที่ทางจีนเขาอัดฉีดขึ้นมาเนี่ย Bitcoin pump ขึ้นมาเป็นพันๆเปอร์เซ็นต์ในช่วงหลังโควิดนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเรายังไม่ได้เกิดเหตุการณ์แบบโควิดซ้ำอีกรอบหนึ่งนะก็ไม่รู้จะเกิดขึ้นหรือเปล่านะเพื่อนๆนะแต่ผมคิดว่าวิกฤตมันคงที่จะไม่ได้มาซ้อนอะไรกันเร็วขนาดนั้นนะครับก็ต้องรอดูกันต่อไปว่าหลังจากนี้ที่เรามีวิกฤตในเรื่องของ ตัวดอกเบี้ยที่ปรับตัวสูงขึ้นมาเต็มที่เลยเนี่ยในช่วงตอนปี 2022 เนี่ย ปีนี้จะเป็นปีที่ comeback ได้หรือไม่นะครับน่ารอดูกันต่อไปนะครับแล้วก็ต้องขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านเลยนะครับที่มาแนะนำร้านอาหารดีๆนะหรือว่าที่ท่องเที่ยวต่างๆนะครับที่ทางอุดรนะก็เมื่อวานนี้ไปอุดรมาเต็มๆวันเลยนะเพื่อนๆนะลงเครื่องปุ๊บแล้วก็เช่ารถไปไหว้พระนะครับนะแล้วก็ไปขอพรนะครับนะก็ขอบคุณทุกท่านเลยที่ให้คำแนะนำมานะครับก็ไปที่ บึงกาฬนะครับนะแล้วก็ไปที่ คำชะโนดนะครับนะก็ถ้าใครเผื่อถ้าใครเป็นสายมูถ้าใครชื่นชอบอยู่แล้วก็ลอง ตามรอยกันได้นะครับแล้วก็เพื่อนๆคนไหนนะครับที่ต้องการ support จอนี้สามารถที่จะกดปุ่มจอยด้านใต้คลิปวิดีโอนี้กันได้เลยนะครับสามารถที่จะซื้อกาแฟเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน Crypto Dog เพียงเดือนละ 80 บาท เท่านั้นนะครับขอบคุณทุกท่านที่ให้การ support กันเสมอนะครับผมยังไงก็ขอบคุณกันอีกครั้งหนึ่งนะสำหรับเพื่อนๆทุกคนที่ติดตาม Crypto Dog กันมาจนถึงทุกวันนี้นะครับเพราะว่าไม่ง่ายเลยนะสำหรับตลาด bear market เป็นปีๆที่ผ่านมาแต่ทุกคนก็ยัง support กันอยู่ก็ต้องขอบคุณมากเลยนะครับขอให้มีความสุขแล้วก็ร่ำรวยนะครับเพื่อนๆอยู่กันต่อไปแบบนี้นะครับขอบคุณทุกท่านนะโอเคเดี๋ยวเอาไว้ไปเจอกันในคลิปต่อไปนะครับถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน Crypto Dog กันด้วยนะครับโอเคสวัสดีครับ